สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคท ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองจ้าแต่งตัวเรียบร้อยสิไป งานขึ้นบ้านใหม่อั่นไอ้บิ๊กอยู่อุดรจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หนูอั่นตั๋วไอ้ตุ้ยว่าหนูบ่ไป จักสิอั่น โป๊บ่บุนี่ <laughs> คันเลาเบิ่งไลฟ์สดก็อาจจะเห็นหนูก็ อาจจะรู้ก่อนหนูไปฮอดอุดร เดี๋ยวก็จะออกเดินทางแล้วจ้าแต่งตัวพึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ตีสองแล้วจ้า เดี๋ยวก็จะออกเดินทางแล้ว ก็มี อาแจวมีเอเอฟแล้วก็ปะรุ่นไปจ้า เดี๋ยวไปออกเดินทางกันเลยจ้า จ้าตอนนี้ก็ฮอดล่องคำแล้วจ้าจอดอยู่ปตท ไอ้จอดเติมน้ำมันก็ซื้อแนวกินจ้าหิวข้าว อาแจวก็หิวข้าวคือกันจ้าก็ลงมาเซเว่น คันหนูบ่ได้นอนมันหิวข้าวโลด เดี๋ยวตอนนี้ก็ท่า อาแจวกับเอปะรุ่นเขาเซเว่นจ้าเพิ่นไปซื้อของอยู่ หนูก็ไปซื้อออกมาแต่ก่อนหมู่หนูก็ได้แนวกิน ได้แต่แนวกินเล่น ตอนแรกจอดเซเว่นเลิกนะจ้ารอบหนึ่ง กินบ่แล้วบัดนี้หิวอีก <laughs> เดี๋ยวก็จะ เดินทางต่อจ้ะ ยังบ่ทันได้ฮอดครึ่งทางอยู่ตอนนี้ สิสิสิตีสี่แล้วยังบ่ทันได้ฮอดครึ่งทางเลย อาเจียวเพิ่นซื้อหยัง อาเจียวเพิ่นก็ได้หลายแนวอยู่จ้ะเขาไปเซเว่น อาเจียวว่ากินอิหยังก็ กินฮ้อนแล้วบัดทีนี้หิวข้าวจ้ะ ว่าหิวข้าวตั้งแต่แต่อยู่เรื่องเดียว เพิ่งได้มาจอดปั๊มจ้ะ พอหันขึ้นรถมาหนูก็หลับ มาตื่นตอนที่เข้าปั๊ม เดี๋ยวก็ท่าอาเจียวออกมาจ้ะแล้วก็จะเดินทางต่อ จนว่า เดินทางมาชั่วโมงสองชั่วโมงยังบ่ทันได้ฮอดไสอยู่จ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วจ้าเหลืออีกประมาณห้าสิบโลก็ฮอดจ้า ก็จะเข้าอุดร อันนี้ก็จอดปั๊มอีกแล้วจ้า หนูเจ็บท้องเลยอันลงมาซื้อยา สงสัยหนูจะบ่ได้กินข้าวมั้ง ก็เลยเจ็บท้องคือจ้ะ หนูกินนี่หยัง หนูกินแตะนมกับขนมปัง แต่ที่นี้เจ็บท้อง ก็เลยลงมาซื้อยาจ้ะ อาจารย์ก็มาซื้อกาแฟพอดี ก็เลยได้จอดเซเว่นจ้ะ เดี๋ยวนะ
เอาห้องกับพวกกันไล่อยู่นั่นเนี่ย
เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี จ้า สามเก้าค่าเสื้อไผ่บ่มาเนี่ย
มาขอค่าเครื่องไข่เจ้
ผ่านใจเหรออาจารย์
หอดบ้านสะอาด
อีกหาสิบโลก็หอนแล้ว
อีกค่ะสิบโลก็หอดจ้ะ
ค่ะป้าเจ้าขับรถมาตั้งแต่ตีสองค่ะมาแต่ได้กาแฟแก้วแรกค่ะแก้วแรกแก้วแรก
ไปห้าบาทเดินทางต่อ
เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อจ้ะ
บัวจะจอคือของเขาจะเขียน
จ้าตอนนี้ก็มาหอดแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ท้าเพิ่นมา ไอ้ตุ้ยก็ถึงอาเจียวแกงหมอน <laughs> อาเจียวเอียงก่อนอันถ้าไปถามไอ้ตุ้ยว่ายังก่อน
อัน เมื่อคืนนี่อันป้าเจ้าทักไปหาตุ้ยหนุ่ยเนาะค่ะ อันว่าตุ้ยอันถามน้องเคสกับหนูน้องเคสโตลงได้มาบ่อันเอื้อยก็ค่ายากกะอันบ่ได้ถามมาสั่นตุ้ยตุ้ยก็เลยว่าเดี๋ยวผมทักไปถามให้ครับ อันว่าสั่น
เดือค่ะเดือเนี่ย
ตัวตุ้ยหนุ่ยแบบหมอใหญ่เนาะค่ะ
แกงหมอใหญ่เลยจ้ะ ถามเบิ่งสีหนาแล้วจ้ะว่าสิเป็นจังไดบอกแล้วว่าบ่มา แต่ว่าที่จริงนะมาอยู่จ้ะโอ้ยคือเหลี่ยมแท้ เดี๋ยวรอติดตามชมจ้ะถ้าไอ้เรามาก่อน ไอ้แล้วก็มาแล้วจ้ะ
ว่านั่นอยู่
ไอ้เธอวันนี้แน่ใครคิวนั่นแน่
เห็นบ่เชิญเชิญขึ้นไปบ้านก่อน
มันจอดว่าหัน
ตุ้ยเอื้อยแกง
เดือแกงหมอใหญ่
บอกเถอะเขาบอกขึ้นเข้าไปเลย
ไล่ต้นมืดมืดนั่นบ่มืดมืดก็มีผู้บังอยู่
เห็นก็ได้ชุดสามสี่สาว
เอา
ตั้งแต่เริ่มไปจนจบไหลขึ้น
สามสี่สาม
บ่อันเมื่อคืนของของอ้วนน่ะไล่ได้สิบนาทีนึงเพราะว่ามืดบ่เห็นหยังเลย
อุ้ยเงียบ อุ้ย
แต่ว่า เอฟ ซี มันก็ถาเบิ่งนะถาฟังบ่ได้ยินอันบ่เห็นหน้าก็บ่เป็นหยังดอกฟังเสียงเอาก็ได้เนาะ
มัน อย่าอย่าปิดไหลเด้อ
ก็ยิ้มมานี่
หนามือหนาขึ้นมือเท่านั้น
มันเหมือนยี่หลีเอาแบบเหมือน
มาแล้ว
เอาเสียงคนซื้อได้ล่ะ
อ้าว
ขึ้นไปข้างบนบ่
ห้ามกินเด็ด
เป็นอะไรเขียวว่าเขียวมา
ป้ากระโดดมากระโดด
รู้เป็นสิบ่รู้ไอ้รู้อยู่
มาเรียนแบบว่าเป็นนางของมา
ตื่นมา ไอ้ตอนตีสองยังบ่นอน
โอ้นี่ขึ้นรถไม่หาดอก
รู้ว่าเบิ่งเฟซ ออนเฟซ
บ่เป็นหยัง
แม่นแท้มาแท้เลยก็เลยขอเบิ่งไลฟ์สดเจอ้วนว่ากันซุบซิบซุบซิบกัน
นอนแต่มุ่งเรื่องอยู่นี่ ไม่เหมือนกันจ้า
รู้อยู่ดอก
โอ้ยขึ้นข้าวไทยกันไหนเนี่ยนะ
บ่ต้องมาตัว
คือสิมันจะกินหอดกันแดดที่ จะไก่เบิ่งในบ้านพยาบาลมันก็เที่ยวหลัง
มาไกลมาไกล บ้านหลับบ้านบ้านน้ำน่าจะ
กินข้าวเลย
ก๋วยเตี๋ยวขับมา
มุ่งหมดคน
มันน่าจะกิน
คนเดียวเลยจ้ะ
มาตีสอง
นอนประมาณไม่นอนประมาณ
คือว่าสิบ่มา
มายาวเลย
เอาตอน
หมายถึงว่า กลางตอนทุ่มหนึ่งอะแม่ยวนนอนเวียนบ่
ตอนแรกนั้นว่ายาบ่มาเคก็เลยว่าสิบ่มา
นอนสามทุ่มเพิ่มสามทุ่มก็ยังยังบอกอะไรตัวที่
เจ็ดกดโทรหาแต่หกโมงเช้า
กี่
แล้วบอกว่า
ลุยอยู่
ชั่วโมงบ้านนี่
อยู่นี่บ่
บ่เราโทรมาเล่นซื่อ
คือไก่
ไก่
เคละว่าสิบ่มาเนาะบัดนี้ยาละว่าให้ไปน้ำอา
บอกไปเฮ้ยกี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงหนึ่ง
ก็เลยมา
สิวขึ้นหน้าผาก
เอากับเรียนมาก
อีหลี ขึ้นแบบไร
นอนสี่ทุ่มเรียกมาเกิน
ยามัน
ไปไปไปเป็นง่ายไม่ใช่ว่า
บอกแต่ตัวที่ลุยอยู่
เดี๋ยวนอนข้าวเดี๋ยวนึง
ตัวบ่ใส่หัวปวด
ขึ้นรถกับบ่ได้นอนนอนบ่ดี
เปิดคลิปเลย
หมดแล้วทายมันตะเหียนละ
หาอะไรเงี้ย
สวยมากมากเห็นตัวจริงสวยมาก
กินเตียเขาก็
มันห่อน
ให้เด็ก
คือจะได้เงี้ยมันจะบ่ฮ้อน
ห่วยเติมข้างห้างกับย่านมันเสียอยู่เด้อ
อันนี้เขาอยู่บน
โอ้ย
ไปละ ตอนนี้เคบอกว่าเคบ่มาอายจนซึ้งเลย
อ้ายรู้แล้วว่าเคสตัวอ้าย
นั่นว่ามันก็ดำแท้
บ่เป็นหยัง มันน่ะ
ไปแล้ว
ไม่รู้ว่าเคตัว
ไปย้ายแล้วล่ะ
ฮ้อน
อุตส่าห์เจอตัวซอยนั่นนี่
ไปเจ้ากับตัวบ่ได้ว่าเจ้ามันขึ้นกันรุดบ่อีหยังถามทางอีหยังไปทางใดน้องเคสพะนะ
ว่าหยัง อัน
<laughs> บัดนี้พากันซุบซิบกันอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกอีหยังสักอย่างนี่ล่ะเห็นอยู่ไอ้นอนเบิ่งไลฟ์สดอ้ายหัวน่ะ
ว่าอันตั้งแต่เคบอกว่าเคบ่ไปตั้งแต่แรกเลยไหมที่เคบอกว่าอัน
บ่ที่แรกก็เสียอยู่ที่แรก
บอกว่าย่าบ่ไปเคก็เลยว่าเคบ่ไปซั่นนะ
ที่แรกโทรไปถามยายทวดที่ว่าเคสบ่ไปเอ้ยบ่บ่แม่นระหว่างไหนวะ จำบ่ได้คือกัน
เนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าพี่แพ้วบอกว่าโอ้ครูจิตสิมาแต่เนี่ยเราเราว่ายามคืนแสดงว่าเราโทรไปหาป้าแจ๋วแท้เลย
ว่าแล้วมันอันสิมีคนเว้าว่าตอนแรกว่าสิมาแบบเงียบๆเด้ อาเจ้าก็รุดเว้าไปสองสามเทื่อตอนไลฟ์สด
ตอนไอ้ไอ้ไหนไอ้ของเจวัน
แม่นห้องปลารุ่นนำ
ของปลารุ่นไหนบ่รู้ไอ้ได้เบิ่งของเจวันพูดแล้วตั้งกล้องไว้อยู่
แล้วก็เอิ้นชื่อ
เห็นอันเจวันไลฟ์สดวังตีใดว่าตีสอง ตอนออกมาพอดี
ตอนเคบอกว่าเคสิมาเทื่อแรกรู้สึกเลย
ก็ ดีใจแล้วเนาะที่ได้ถ่ายคลิปแล้ว
ใช่เหรอ ไปไปพอดอีหยังก่อน
โอ้คิว
เอา ทางนี้อีหยังนี่
คิว ขี้เดียด
ว่าไอ้ไอ้ไอ้
อิจฉาจังเลย คนนั้นเบิ่งไหลสดกันคนนั้นเบิ่งไหลสดอันเดียวเดี๋ยวมัวนั่นต้องกันคนนั้นเบิ่งไหลสดเดี๋ยวคน
เมื่อคืนเมื่อคืนเรื่องเรื่องหัวหลอดนะเมื่อคืน
โอ้เบิ่งไหลสดน้อง โอ้อ่านบ่
ของจีวัน
โอ้ เรียกว่าอันภาพเพื่อนเพื่อนไหลสด
โอ้ยมาแล้วมาแล้วสิยิ้มแล้วสิบ่เม่น
ทั้งเบิ่งทั้งหัว คนนั้นอ่านอ่านเป็นผม มีคนแอบถ่าย มีเอฟซีของในไหลสดผมเด้
เมียน
มันมันมันเป็นตัวแอบฟังดีกว่าว่าฉัน
แต่ว่าบ่คอมเมนต์เมื่อคืนนี้บ่คอมเมนต์
เบิ่งคือบ่คอมเมนต์
มาแล้วค่ะต้องเบิ่งแต่ว่าบ่คอมเมนต์มีการปิดอันอันนั้นไปพร้อมเด้
ปิดเมียนเสียไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจิหัวว่าเขาแอบเบิ่ง
มีความว่าอุ้ยผมว่าข้าว่าอะไรครับเป็นหยังอุ้ยนั่งยังออนเฟียดอยู่ว่าสันเพิ่นยังออนเฟียดอยู่ว่าสัน
เออ
โอ้ยกันเลยวะ เก่งเด้อ เฮ้ยเมื่อคืนนี้เบิ่งตีตีแดงว่านอนถ้านอนตีสามเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนผมนอนตีสาม
จะได้อยากหัว เบิ่งผู้เดียวเลยก็หัวนะหัวอีเอา มีความเบิ่งแล้วก็หัวผู้เดียวโอ๊ย
เอา
ว่าว่าอีหยัง
หัวหล่อซื้อว่าโอ้ยตัวเท่านี้กับตัวกินได้ใจ
แม่นบ่
แม่น รู้อยู่หรอก
แม่นบ่
อันนี้คอนเทนต์อีหยังนี่ท้ายท้ายมาจากไสแน่นี่
ถามว่าใส่เหียนเลยแต่แต่แต่อาบน้ำเร็วๆ ใช่ล่ะ
ฮะ
มันแอบเห็นมาดิ
ไม่เห็น ไก่หัว
มันซูมมาได้
เอาขึ้นไลสด
มันอยู่ในกล่องหลัง
แกงละนึง แล้วตัวแล้วตัวแล้วตัว
โอ้หอน
อ่ะทำทายยกกล้องซื้อไปอะไรเกิดแบบว่าได้ยังไว้
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ้าเดี๋ยวหนูก็จะไปกินข้าวแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามาติดตามมาคอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย